สุดตะลึง ชายหนุ่มจับได้ว่าแฟนสาวของเขา มี เดี๋ยว ตั้งชื่อคลิปแบบนี้ คนต้องคิดว่ามีดุ้นแน่ๆเลย เอาละครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Extra Case My Girlfriend's Secrets คดีพิเศษ ความลับของแฟนสาว เป็นเกม RPG Maker น่ารักน่ารักใสๆ เรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ค้นพบความลับของแฟนสาวของตัวเอง ซึ่งผมไม่รู้ว่าความลับนั้นคืออะไรกันแน่ แต่วิเคราะห์จากหน้าไตเติลของเกมที่มีรูปเด็กสาวคนหนึ่ง ที่มีอะไรบางอย่างสีแดงเปื้อนที่ใบหน้าของเธอ นี่มันต้องหมายความว่า เธอกำลังทำเค้กสตรอเบอรี่เพื่อเตรียมเซอร์ไพรส์แฟนในวันเกิดแน่ๆเลย การวิเคราะห์ของผมไม่มีทางผิดพลาด ก็สำหรับตอนนี้ตัวเกมยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะครับ นี่เป็นผลงานที่แต่งขึ้นมา คุณจะให้เป็นเรื่องจริงเหรอ ฉันชื่อว่ามาร์ตี้ เป็นเด็กมหาลัย ไม่นานก่อนหน้านี้ ฉันประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้สูญเสียพ่อแม่ไป เพื่อนเพียงคนเดียวของฉัน แล้วก็ความทรงจำของฉันด้วย ดังนั้นแล้ว ฉันก็ยังคงปรับตัวกับชีวิตในตอนปัจจุบัน พล็อตเรื่องนี่ผุดขึ้นมาในหัวผมแล้วอะแฟนเรามันต้องเป็นสาวยันที่เป็นคนฆ่าพ่อแม่ แล้วก็เพื่อนของเราแน่ๆเลย แล้วก็ทำให้เราความจำเสื่อม ก็ต้องขอพูดว่าชีวิตฉันเนี่ยไม่ได้แย่ไปทั้งหมดหรอกนะ มาร์ตี้ ฉันดีใจมากๆเลยล่ะที่เธออยู่ที่นี่ ฉันคิดถึงเธอมากๆเลย โอ้โห กระชุ่มกระชวยหัวใจ เมื่อวานเราก็เพิ่งเจอกันเองนะยายบื้อ แต่ฉันก็ยังคงคิดถึงเธออยู่ดีนี่นา โอเคมา ในช่วงนี้ฉันได้เริ่มคบกับเด็กสาวคนหนึ่ง เธอชื่อว่าแซลลี่ และเธอน่ารักมากๆ ถึงแม้ว่าเธอจะติดฉันมากๆเลยก็ตาม เธอเหมือนกับเจ้ากระต่ายตัวน้อยเลยล่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของแซลลี่ เธอเลยเชิญฉันมาที่บ้านของเธอ เพื่อมากินคุกกี้ของเธอด้วยกัน พวกเราทั้งคู่ต่างรอคอยให้มาถึงวันนี้ อันนั้นคือคุกกี้เหรอ หน้าตาแปลกๆ อันนี้ฉันให้เธอนะ นี่คือนาซา มันเป็นเครื่องรางในการกำจัดปีศาจร้าย อ๋อ เป็นของขวัญวันเกิดสินะ <laughs> นี่มันควรจะเป็นของขวัญวันเกิดเลยวะ ฉันซื้อมาจากหมอผีเลยนะ มันได้ผลจริงๆ หมายถึงหมอผีที่ชื่อบูสน่ะเหรอ อ้าว ขอบคุณนะ อ้าวฮะ มีอะไรเหรอ มันทำให้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่น่ะ ฉันคิดว่าฉันรับมันไว้ไม่ได้หรอก อ้าว หล่อนมีพิรุธนะเนี่ย โทษทีนะ ไว้จะหาอย่างอื่นมาให้เธอละกัน ไม่หรอก ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษน่ะ ฉันทำให้ของขวัญของเธอมันเสียเปล่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แซลลี่เนี่ย ปฏิเสธของขวัญจากฉัน ฉันไม่เคยมีแฟนคนอื่นมาก่อนเลย แล้วก็ฉันไม่มีเพื่อน แล้วก็ไม่มีครอบครัวด้วยให้ปรึกษา ดังนั้นแล้ว ฉันก็ไม่รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันปกติหรือเปล่านะ หรือว่าฉันเป็นคนที่เลือกของขวัญได้ห่วยจริงๆ บอกตามตรงนะมาร์ตี้ ห่วยแตก นี่คือของขวัญวันเกิดที่นายจะให้แฟนจริงๆเหรอ นี่คือว่า ฉันจะไปอบคุกกี้ในครัวหน่อยนะ แต่ก่อนจะไปเนี่ย ให้ฉันพาเธอทัวร์รอบๆบ้านก่อนดีไหม นี่คือห้องอาบน้ำ และทางนั้นคือห้องครัว ทำตัวตามสบายได้เลยนะ โอ้โห ว้าว สาวใจดี แต่ว่ายกเว้นห้องนั้นนะ อย่าเปิดเด็ดขาด ห้ามเปิดประตูเข้าห้องฉัน เข้าใจไหม โอเค อ้าว เด็กดีจังเลย ถ้าเป็นเด็กดีแล้วก็จะได้รับรางวัลในตอนกลางคืนนะ ตื่นเต้น รางวัลอะไรเหรอ ก็หมายถึงคุกกี้ยังไงล่ะ คิดอะไรเนี่ย อ้าว โอเค โอ้ มาร์ตี้ มันดูออกได้ง่ายเลยนะเนี่ยว่าเธอคิดอะไรอยู่ ไม่ต่างจากผู้ชายคนอื่นๆเลย อ่ะฮะ ฉันไม่เข้าใจว่าเธอพูดอะไร เปล่านี่ หมายความว่าเธอล่อลวงผู้ชายมาบ้านและหลายคนอย่างนั้นเหรอ แซลลี่ ชื่อจริงของแซลลี่ก็คือ ซาร่าสวีท เธอเป็นเด็กสาวที่ใจดีจริงๆ เหมือนกับชื่อของเธอเลย เธอเป็นแฟนของฉัน และฉันก็เอ็นดูเธอมากๆ แต่อย่างไรก็ตาม ฉันรู้สึกว่าเธอปกปิดบางอย่างจากฉัน เธอมีอีกด้านหนึ่งที่ฉันไม่รู้จัก ฉันคิดว่าฉันไปตรวจดูรอบๆหน่อยดีกว่าเพื่อฆ่าเวลา แน่นอนว่าห้องแรกที่ผมจะไปก็คือ เธอบอกว่าห้ามเปิดประตูนี้ มันทำให้ฉันสงสัยมากกว่าเดิมอีก มีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในนี้อย่างนั้นเหรอ อะไรบางอย่างที่เธอต้องเก็บซ่อนเอาไว้ ไม่ ฉันทำไม่ได้อะ เป็นรูปปั้นที่มีคำพูดของคุณนายหญิงสลักเอาไว้ ผู้ชายทุกคนเป็นสิ่งมีชีวิตที่โง่เขลา และมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน จงบูชาเนี้ยและโอบกอดความฝันบอกเหตุที่เจ้าได้เห็น จงฆ่าอัตตาของเจ้าและฝากฝังอนาคตไว้กับเนี้ย คำถามคือเนี้ยคืออะไร ฟังดูเหมือนเป็นลัทธิอะไรสักอย่างเลย เตรียมตัวของเจ้าให้พร้อมสำหรับอนาคตที่เป็นหนทางของความสุขที่แท้จริง ฝันบอกเหตุอย่างนั้นเหรอ หมายความว่าเนี้ยเนี่ย สามารถทำให้ผู้คนเนี่ยฝันเห็นอนาคตได้สินะ ปิ๊ง <laughs> ลองคิดภาพดูสิว่านั่นมันดีแค่ไหนน่ะ เขาต้องบอกได้แน่ๆว่าอนาคตของฉันกับแซลลี่เนี่ยจะเป็นยังไง ปึ๊บ เป็นภาพวาดสีน้ำมัน ภาพวาดของเนี้ย นี่คือหัวหน้าลัทธิสินะ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ว่าภาพวาดนี้ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย เนี้ยอย่างนั้นเหรอ เหมือนฉันเคยได้ยินชื่อนี้มาจากที่ไหนสักแห่งมาก่อน ใช่ ฉันคิดว่ามันเป็นชื่อเทพของลัทธิอะไรสักอย่างอะนะ หรือว่าแซลลี่เนี่ยจะเชื่อในเรื่องแบบนี้เหรอเนี่ย นี่เป็นเหตุผลที่น้องฆ่าคนสินะ โอ้ อ้าว โซฟานี่มันสบายเหลือเกิน <laughs> What the fuck อะไรวะเนี่ย อยู่ๆก็นอนซะงั้น เซฟก่อนเลย เราได้เบาะแสสำคัญแล้ว ผมเก็บสร้อยนี้ไว้เองได้ไหมเนี่ย เครื่องรางปกป้องเราจากเหล่าร้าย เจ้าสิ่งนี้เนี่ยทำให้ฉันนึกถึงเหตุการณ์ที่พวกเราเริ่มคบกันเลย ในตอนนั้นฉันกำลังพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลจากอุบัติเหตุรถยนต์ และเธอเองก็เป็นผู้ป่วยอยู่ที่นั่นเหมือนกัน ฉันรู้ว่ามันฟังดูบ้านะ แต่ว่ามันมีเรื่องเหนือธรรมชาติบางอย่างเกิดขึ้นในตอนที่พวกเราอยู่ที่นั่นด้วย มีผู้คนถูกสิงโดยปีศาจชั่วร้าย และมันก็เริ่มออกทำร้ายผู้คนมากขึ้นไปอีก โชคดีที่มีหมอผีที่ชื่อว่าบูส เป็นเหตุผลที่เราเป็นเด็กข้างไข่เขาสินะ แล้วก็ไปซื้อสร้อยมาจากเขา ช่วยด้วย ปีศาจชั่วร้าย เอ้ย ไอ้หนู รับนี่ไป ใช้สิ่งนั้นสิ ตุ้ม กิกี้ ว้าว ขอบคุณนะครับ หลังจากนี้ผมจะเป็นเด็กข้างไข่ของคุณแล้ว จ่ายมา1,000หา ก็ค่าเครื่องรางนั่นยังไงล่ะ จ่ายมา 1,000 เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย ขี้งกชะมัดเลย ยังไงก็ตามต้องขอบคุณบูสนะ ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวที่รอด แถมเขาก็ยังช่วยแซลลี่ด้วย บางทีอาจจะเป็นผลมาจาก Bridge Effect ก็ได้ แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ย แซลลี่และฉันก็ได้เริ่มคบกัน ตอนแรกผมไม่รู้ว่า Bridge Effect เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็เลยไปหาข้อมูลดู รู้สึกว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่เราเจอเหตุการณ์บางอย่างที่น่ากลัวใช่ไหม ทำให้หัวใจเราเต้นแรง แล้วระหว่างนั้นเนี่ย เราไปเห็นอีกคนนึงเข้า มันจะทำให้เราตกหลุมรักคนคนนั้น ก็คือจะสื่อว่าความกลัวเนี่ย มันอาจจะทำให้เราสับสน แล้วก็ตกหลุมรักใครบางคนได้ เอาล่ะ มาสำรวจกันต่อ รูปภาพของคุณแม่ของแซลลี่ แซลลี่เคยบอกว่าเธอแทบไม่เคยเจอแม่ของเธอเลย แม้กระทั่งในตอนนี้ ก็เจอกันแค่ 2-3 ครั้งต่อปีเท่านั้น แล้วอันนี้ ยากล่อมประสาท เหมือนว่าแซลลี่เนี่ยจะเข้าไปรักษาตัวเพราะว่ามีอาการทางจิตเรื้อรังอะนะ เธอไม่เคยบอกฉันเลยว่าอาการป่วยของเธอคืออะไรกันแน่ แต่ว่าถ้าเธอไม่อยากพูดแล้วก็ฉันก็ไม่อยากจะถามเธอ เธอคงจะต้องการให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะ น่าสงสัย ปฏิทินดูไม่ได้เนาะ เหมือนอะไรที่ไม่มีแสง โอ้ อะไรที่ไม่มีแสงก็ค้นได้นี่นะ คุณได้ตุ๊กตามาแล้ว ตุ๊กตานี่ดูคล้ายๆกับแซลลี่เลยนะ ฉันคิดว่าแซลลี่เนี่ยต้องทำขึ้นมาเองแน่ๆ เธอแค่เล่าให้ฟังถึงงานอดิเรกนี้มาก่อน flashback อีกแล้ว นี่ฉันเอามาให้นะ เห็นว่าเธอเก็บสะสมตุ๊กตาใช่ไหมะ รับไป โอ้แหม ขอโทษนะ อ้าว สไลด์คืนอีกแล้ว ฉันไม่ได้เก็บสะสมตุ๊กตาหรอกนะ ฉันก็แค่ทำมันขึ้นมาด้วยตัวเองน่ะ โอ้เออ เสียหน้าอีกแล้วอ่ะ แต่ว่าขอบคุณนะ จอห์น ฉันหมายถึงมาร์ตี้ อ้าว หล่อนเรียกชื่อผู้ชายคนอื่น จอห์นเหรอ จอห์นคือใครอ่ะ เปล่าหรอก แค่เรียกชื่อผิดน่ะ แซลลี่มีความลับบางอย่าง ความลับที่เธอไม่บอกฉัน เห็นได้ชัดเลยว่าเธอต้องล่อลวงผู้ชายมาฆ่า เพื่อเอาไปเป็นเครื่องสังเวยของลัทธิ แน่ๆ ไม่ผิดแน่ เธอกำลังถือมีดทำครัวอยู่ในมือข้างซ้าย และพร้อมที่จะหั่นช็อกโกแลต แต่ว่ามือของเธอหยุดไปกลางอากาศ และเธอจ้องมองข้างหน้าอย่างว่างเปล่า แซลลี่ นี่ แซลลี่ นายควรถอยห่างจากนี้สัก5 เมตรนะเพื่อน แซลลี่ ฮะ มาร์ตี้ เธอเป็นไรไหมเนี่ย เปล่าน่ะ ก็แค่ มือนิดหน่อยน่ะ บางครั้ง เหมือนเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับเธอบ่อยเลยนะ ถ้าหากเธอเหนื่อยแล้วก็ไปพักซะก่อนสิ เธอต้องการอะไรหรือเปล่า ฉันเป็นห่วงเธอนี่นา ก็เลยแวะมาคุยด้วยนะ อ้าว โอเค แล้วอยากจะคุยเรื่องอะไรล่ะ ถามถึงมือซ้ายก่อนละกันนะ เผื่อเขาจะวางมีด คือว่ามือซ้ายของเธอน่ะ ใช่ นี่เธอไม่สังเกตเห็นเหรอ อ้าว แล้วเธอชอบฉันหรือเปล่าน่ะ ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าเธอคือผู้ชายที่หล่อที่สุดที่ฉันเคยเจอมา คำตอบมันแปลกๆ จริงเหรอ แต่ว่าไม่เคยมีสาวคนไหนบอกว่าฉันดูดีมาก่อนเลยนะ ก็แน่นอนสิ ความรักน่ะทำให้ตาบอด จุดจุดจุดเฮ้ย งง เฮ้ยแต่ฉันคิดว่าเธอน่ะน่ารักมากๆเลยนะ โอ้ก็แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าความรักน่ะทำให้มองไม่เห็นข้อผิดพลาดใช่ไหม ไม่ พนันได้เลยแหละว่าผู้ชายคนอื่นน่ะต้องมองว่าเธอสวยจริงๆแน่ๆ ฮะ คุกกี้ที่เธออบเนี่ยก็ออกมาสุดยอดมาก และฉันก็รักที่เธอน่ะทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นที่ต้องการน่ะ ฉันโชคดีมากที่ได้เป็นแฟนของเธอ นี่มันเหมือนกับความฝันเลย อ้าว อย่าพูดแบบนั้นสิ นี่ทำให้ฉันเขินเลยนะเนี่ย ว่าแต่ ทำไมเธอถึงมีภาพวาดของเนี้ยได้ล่ะ หรือว่าเธอเชื่อในศาสนานั้นน่ะ นั่นเป็นของแม่ของฉันน่ะ แม่ของฉันน่ะ เคยรักพ่อของฉันมาก แต่ว่าเขาก็ตายจากไปในตอนที่ฉันอายุ3 ขวบ หลังจากนั้น ลัทธินั่นก็เข้ามาในชีวิตของแม่ แม่น่ะเอาเงินไปเสียให้กับลัทธินั่น แล้วก็ไม่สนใจน้องสาวและก็ฉันเลย โอ้ อย่างนั้นเหรอ เพราะแบบนั้นฉันถึงได้โดดเดี่ยวมากๆ ฉันควรจะพูดอะไรดีนะ ในสถานการณ์แบบนี้ เดี๋ยวนะ เหมือนเขาจะมีพี่สาวหรือว่าน้องสาว แต่ว่าคำถามคือพี่สาวหรือน้องสาวของเขาหายไปไหนใช่ไหม อาจจะตายไปแล้วก็ได้นะ และตุ๊กตานี่เนี่ย มันดูเหมือนเขาอาจจะเป็นตัวแทนของพี่น้องของเขาอะ ตุ๊กตานี่มันดูเหมือนเธอเลย นี่คือเธอหรือเปล่าน่ะ อ๋อ นี่เป็นน้องสาวของฉันน่ะ เธอเป็นคนทำมันขึ้นมา ผมขอพากว่าน้องสาวไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าพี่หรือน้องนะ น้องสาวของเธอทำตุ๊กตานี่เหรอ เธอชื่อว่าเซระ ชื่อใกล้เคียงกับฉันเลยใช่ไหมฉันชื่อซาร่า ในตอนที่ยังเด็กน่ะ ฉันอยู่กับเซระตลอดเลย ฉันมักจะตามเธอไป และก็เลียนแบบเธอทุกอย่าง หรือบางทีอาจจะเป็นพี่ <laughs> นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันน่ะ ชอบทำตุ๊กตาเหมือนกัน เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่เธอชอบยังไงล่ะ แต่ว่าเซราก็เริ่มรู้สึกรำคาญ เธอก็เลยทำตุ๊กตาเซราอันนี้ให้ฉันแทนแล้วบอกว่า รับนี่ไป แล้วก็เลิกตามฉันมาได้แล้ว โอเคไหม ฉันได้แต่กอดตุ๊กตานั่นแล้วก็ร้องไห้ แล้วก็ร้องไห้ ฉันกรีดร้องออกมาว่าเซราน่ะ ไม่ต้องการฉันอีกต่อไปแล้ว พอคิดย้อนกลับไป ฉันคิดว่าเซราน่ะ คงจะเกลียดฉัน ตั้งแต่ตอนที่พวกเรายังเด็ก มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างแซลลี่กับเซรากันแน่นะ เรื่องนี้ทำให้ฉันคิดนะ ถ้าหากเซราเนี่ยเกลียดเธอจริงๆแล้วก็ เขาก็คงไม่ทำตุ๊กตาให้เธอหรอกน่า บางทีอาจจะใช่นะ แต่ฉันไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเซราน่ะคิดยังไงกับฉันกันแน่ ไม่เคยเหรอ หมายความว่ายังไง ฉันว่าฉันคุยด้วยทุกอย่างแล้ว แต่ว่าคุกกี้ก็ยังอบไม่เสร็จเลย ฉันควรจะทำอะไรต่อดีล่ะ มีเพียงสิ่งเดียวที่ฉันไม่ได้เช็คก็คือห้องของแซลลี่ เอาแล้วไง <laughs> ประตูนี่มันกำลังเรียกหาฉัน ยิ่งฉันพยายามเมินมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งอยากให้ฉันเปิด เปิดไหม หรือว่าไม่ แต่เราเลือกได้แค่ไม่เปิดแฮะ ฉันเลือกที่จะไม่เปิดประตูนั่น แต่ไม่ได้เป็นเพราะว่าฉันเคารพความเป็นส่วนตัวของแซลลี่หรอกนะ มันเป็นเพราะว่าฉันกลัว ฉันกลัวว่ามันจะทำลายความสัมพันธ์ของเรา แน่นอน แต่ถึงแม้ว่าจะค้นพบว่าเธอเก็บซ่อนอะไรไว้ก็ตาม มาร์ตี้ คุกกี้อบเสร็จแล้วนะ โอ้โห อยู่ตรงนี้โคตรโป๊ะ อะ ฮะ โอ้ใช่ เธอไม่ได้เปิดดูห้องฉันใช่ไหม อ่ะ <laughs> แน่นอน ก็เกือบจะเปิดแล้วล่ะ งั้นก็ไม่เป็นไร มันอร่อยหรือเปล่าน่ะ โอ้ แน่นอน โอ้ อร่อยมากเลยล่ะ เธอทำขายได้เลยนะเนี่ย แล้วเธอไม่กินอะไรหน่อยเหรอ ในตอนที่ฉันเห็นเธอกินของอร่อยๆน่ะ มันก็ทำให้ฉันมีความสุขแล้ว อีกอย่าง ไว้ฉันอบกินเองที่หลังก็ได้น่ะ นี่เธอพูดอะไรน่ะ วันนี้วันเกิดของเธอนะ แล้วอาหารมันจะอร่อยขึ้นนะ ถ้าหากมากินด้วยกัน มาสิ อ้าปากเร็ว อ้าม อ่ะ โอเค เขาเรียกว่าพิสูจน์ยาพิษ เป็นไง อร่อยไหม ก็ต้องอร่อยสิ ฉันอบเองนี่นา ก็จริงนะ <laughs> มาร์ตี้ เธอเนี่ยใจดีจังเลยนะ เป็นผู้ชายที่ช่างไร้เดียงสา ผู้ชายอย่างเธอไม่ควรจะมาคบกับฉันเลย อะ อะไรเหรอ เปล่านี่ นี่ก็ดึกมากแล้วนะ เธอควรจะกลับบ้าน โอ้ใช่ นั่นสินะ เธอดูท่าทางผิดหวังนะ หรืออยากให้ฉันพูดว่า คืนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านหรอก เธอควรจะนอนพักที่นี่ ฮะ โอ้โห ว้าว โดกิโดกิ ไม่ เปล่าหรอก ฉันจะกลับแล้ว แหม น่ารักจังเลยนะ ฉันรักเธอ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันน่ะต้องบอกลาเธอนะ มาร์ตี้ หลังจากนั้นแซลลี่ก็เริ่มหลบหน้าฉัน เธอไม่ตอบข้อความฉัน ไม่รับสายจากฉัน ฉันเลยคิดว่าจะไปหาเธอที่บ้าน แต่ฉันก็ไม่มีความกล้ามากพอ ฉันกลัวและก็ไม่กล้าถามเธอว่าทำไมเธอถึงตีตัวออกห่างจากฉัน ไม่ว่าเธอจะมีเหตุผลอะไรก็ตาม และความสัมพันธ์ของพวกเราก็ได้จางหายไป ถ้าหากรู้ว่ามันต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ ฉันน่าจะเปิดประตูนั่นไปซะ อย่างน้อยฉันก็จะได้รู้ว่าทำไมเรื่องแบบนี้มันถึงต้องเกิดขึ้น แต่ว่ามันไม่สำคัญแล้ว ไม่มีใครสามารถย้อนเวลากลับไปได้ normal N1 จางหายไป เฮ้ย ผมหวังว่าเดโมมันจะไม่จบแค่นี้นะ <laughs> มันยังไม่ทันมีอะไรเลยนะ จริงๆตัวเกมน่าสนใจนะครับ <laughs> ฉันได้ยินว่ามีใครบางคนอยากจะย้อนเวลาอย่างนั้นเหรอ ย่อมได้ ฉันจะเติมเต็มความปรารถนานั้น และจะเล่นเป็นบทคิวปิดให้กับเธอทั้งสองคน โอ้ มันเป็นเหตุผลที่ตัวละครเราอยู่ๆก็นอนตรงนี้สินะ เอ๊ะ นี่ฉันเผลอหลับไปที่โซฟาอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่าฉันฝันล่ะ มันเป็นฝันที่แสนยาวนาน แต่ว่าฉันฝันอะไรกันแน่เนี่ย จำไม่ค่อยได้เลย ก่อนที่ฉันหลับไป ฉันคิดว่า ฉันพยายามตัดสินใจว่าจะเปิดประตูนี่ไหม ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ว่าฉันอยากจะเปิดประตูนี่จะแย่แล้ว ฉันต้องรู้ให้ได้ถึงความลับของแซลลี่ เมื่อกี้มันเหมือนเป็นฝันบอกเหตุใช่ไหม มันต้องเกี่ยวข้องกับเนี้ยแน่ๆเลย ที่ตามตำนานบอกว่าเธอทำให้มองเห็นฝันบอกเหตุในอนาคตได้ แล้วเราก็ควรจะทำตามนั้น อะไรทำนองนั้น โห ตัวเกมน่าสนใจมากครับ เอานอน อีหยังมันคือจุดเซฟเหรอ ประตูนี่มันเรียกหาฉัน รอบนี้ต้องเปิดแล้ว รูปผู้ชาย4คน มีรูปอยู่เยอะเลย รูปพวกนั้นเป็นใครน่ะ แฟนหนุ่มของเธอทั้ง4คนยังไงล่ะ อะ นี่คือรูปของฉันนี่ เดี๋ยวก่อน นี่คือสิ่งที่แซลลี่ปกปิดเอาไว้สินะ เธออายที่เธอเนี่ยเก็บรูปของฉันไว้ในห้องนี่นา โอ้ น่ารักจังเลยนะ มา แน่ใจ เดี๋ยวก่อน แล้วนี่ฉันเคยถ่ายรูปแบบนี้ด้วยเหรอ ทำไมแซลลี่ถึงมีรูปถ่ายนี้ได้ล่ะ หรือว่าเธอแอบถ่ายมันน่ะ มีรูปภาพอื่นของฉันบ้างหรือเปล่านะ อ้าว ไหนดูซิ เอ้า ไอ้นี่ใครวะเนี่ย นี่ใช่ฉันเหรอ ไม่อะไม่ใช่ แต่หมอนี่ดูเหมือนฉันเลย นี่บ้าอะไรเนี่ย โอ๊บมีรูปตกออกมาจากกรอบด้วย เดี๋ยวก่อนนะ มีบางอย่างสีแดงถูกเขียนเอาไว้ด้านหลังรูป ผู้ชายที่หล่อที่สุดที่เคยมีมา ฮะ งั้นหมายความว่าความลับของแซลลี่ก็คือ เขาแอบเก็บรูปผู้ชายสุดฮอตคนนี้เอาไว้ แค่นี้เหรอ อ้าว ลมพวกนี้มันพัดมาจากไหนเนี่ย มันพัดแรงมากเลยล่ะ แรงจนทำให้สองกรอบรูปที่เหลือเนี่ยคว่ำไปเลย และรูปของอีกสองคนมันเป็นใครกันนะ ผู้ชายหล่ออีกคนนึง มีอะไรเขียนอยู่ด้านหลังหรือเปล่า ร่างกาย แล้วอีกอันนึงล่ะ แล้วก็เป็นรูปของผู้ชายที่ดูดีอีกแล้ว ด้านหลังเขียนว่าแขนขา โอเคแล้วของฉันล่ะ มันเขียนอะไรไว้ด้านหลัง หัว มันคือส่วนที่จะใช้ของแต่ละคนใช่ไหม แสดงว่าเราหน้าหล่อสุดนะ เขาอยากจะเก็บหัวเราไว้เนี่ย นี่มันหมายความว่าอย่างไงกันนะ หรือว่าจะหมายถึงส่วนที่ดูดีที่สุดของร่างกายของเราน่ะ บางครั้งก็ไม่เข้าใจเลยว่าแซลลี่คิดอะไรกันแน่ มาลองคิดดูแล้วพวกเราก็รู้จักกันมาไม่นานนะ เธอเป็นแฟนของฉัน แต่ว่าฉันไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลย ก่อนหน้านี้ลมมันพัดมาจากทางนี้เหรอ มันมีห้องลับใช่ไหมฮะ มีบันไดลงไปข้างล่างด้วย แต่ว่าแซลลี่ไม่เคยบอกเลยว่าบ้านเธอมีชั้นใต้ดินโอ้ อะไรนะ แซลลี่ ฉันบอกเธอแล้วไง อย่าเปิดประตูห้องฉันเด็ดขาด Bad End 1กล่องแพนดอร่า กล่องแห่งความชั่วร้ายที่เราไม่ควรเปิด แล้วก็เป็น End Credit นะครับ คิดว่า demo น่าจะจบตรงนี้แหละ โดยรวมผมว่าเป็นเกมที่น่าสนใจนะครับ ผมชอบเกม RPG Maker อยู่แล้วด้วย และเกมนี้ก็ทำออกมาไม่เลวเลย ผมค่อนข้าง enjoy กับ การเล่นเกมนี้นะ โว้ Extra Case ความลับของแฟนสาว เรื่องราวของชายหนุ่มที่เปิดไปเจอรูปของผู้ชายมากมาย ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเปิดประตูห้องฉัน โดนแทงซ้ำ มันต้องเป็นแบบเกิดตายวนเวียนแน่เลย นั่นไงย้อนเวลากลับไป เพื่อหลบเลี่ยงโศกนาฏกรรม น่าสนใจผมชอบเกมนี้ <laughs> นี่เป็นฉากจบของ demo ขาดแล้วเชียว สรุปเรื่องราวเท่าที่เข้าใจตอนนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่ มักจะล่อลวงผู้ชายมาที่บ้านของตัวเอง แล้วก็ทำการเชือด ตัดแขนตัดขา เอาไปเป็นเครื่องสังเวยให้กับลัทธิปีศาจซาตาน หรือว่าอะไรบางอย่างที่เธอนับถืออยู่ ในตอนที่เราเล่นเกมเนี่ยเราจะเห็นคำสอนของลัทธิที่บอกว่าผู้ชายทุกคนมันเป็นสิ่งชั่วร้าย ผู้ชายทุกคนมันเลวเหมือนกันนั่นแหละ แต่ในฉากจบ normal end น้องก็ปล่อยเราไปนะครับ เพราะเห็นว่าเราเป็นคนดี และเขาก็ดูเหมือนจะตกหลุมรักเราจริงๆนะ แต่ส่วนหนึ่งในใจก็รู้สึกว่า เพราะเราเป็นคนดีนี่แหละ ถึงไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับเขา เขาก็เลยปลีกตัวออกห่างไป จริงๆแล้วก็อยากค้นหาความลับของน้องนะครับ ต้องรอติดตามในตัวเกมเวอร์ชันเต็มแล้วล่ะ ซึ่งตัวเกมเวอร์ชันเต็มก็จะออกในอีก 2 เดือนนะครับ ไม่นานนัก ตั้งตารอกันได้เลย นอกจากนี้แล้วตัวเกมนี้เนี่ยมันยังมีภาคอื่นๆอยู่อีกด้วยนะ แล้วประเด็นคือมันมีภาคหนึ่งอ่ะที่มีตัวละครหน้าตาคุ้นๆด้วย <laughs> ผมเห็นใน Steam เนี่ยมันมีชื่อของแซลลี่อยู่ด้วย หมายความว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะเป็นแซลลี่นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความอินมากขึ้นเนี่ยผมต้องไปเล่นภาคนี้มาก่อนด้วยสินะ เอาละครับก็สำหรับเคสพิเศษความลับของแฟนสาวในวันนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าชอบผลงานอยากเป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดตัวเกมเต็ม ที่จะมาในไม่ช้า นอกจากนี้แล้วช่องผมยังมีเกมที่น่ารักใสๆแบบนี้ให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ